ขั้นตอนต่อไปค่ะ เป็นการบันทึกรายการหรือรายชื่อพนักงานนะคะ เราจะไปดูกันว่ารายละเอียดพนักงานมีใครบ้างค่ะ กลับมาที่สไลด์นะคะ พนักงานของเรามี 3 คนค่ะ คนแรกคือนางสาวสุขใจเก่งมากนะคะ อยู่แผนกขาย ตำแหน่งผู้จัดการ เงินเดือน 50,000 บาทค่ะ คนที่ 2 นายดีจริงแน่นอนนะคะ เคยทำงานที่บริษัท smartbiz เป็นฝ่ายขายเป็นแผนกขายนะคะ พนักงานขายเงินเดือน 15,000 คนที่ 3 นางสาวงามจริงดีพร้อมค่ะ เพิ่งมาทำงานที่นี่เป็นครั้งแรกนะคะ แผนกบัญชี แล้วก็เป็นตำแหน่งบัญชีการเงิน เงินเดือน 15,000 เหมือนกันค่ะ กลับไปที่โปรแกรมนะคะ เรามาที่เมนูเพิ่มทับแก้ไขประวัติพนักงานค่ะ เข้ามาแล้วยังไม่มีรายการใดๆ ก็กด F3 เพื่อเพิ่มนะคะ รหัสพนักงานคนที่ 1 คือ 01 ค่ะ หมายเลขบัตรจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ คำนำหน้าชื่อนางสาว สุข แล้วก็ชื่อสกุลคือสุขใจเก่งมากค่ะ รายละเอียดอื่นๆ เรายังไม่ต้องใส่ในตอนนี้นะคะ จะใส่เท่าที่สไลด์ได้แจ้งรายละเอียดเอาไว้นะคะ ข้ามไปเลยนะคะ เพศค่ะ ใส่เป็น F คือเพศหญิงนะคะ สำหรับเชื้อชาติสัญชาติศาสนาเราจะยังไม่ใส่ในตอนนี้ค่ะ ข้ามไปที่หน้า 2 ที่เป็นรายละเอียดของที่อยู่นะคะ ที่อยู่เราก็จะใส่สั้นๆค่ะ ที่อยู่ของคนที่ 1 คือเขตลาดพร้าวนะคะ จังหวัดก็กรุงเทพค่ะ มาที่ช่องด้านหลังจะเป็นหมายถึงชื่อจังหวัดนะคะ คีย์กอไก่ตัวเดียวนะคะ ก็จะมีรายชื่อจังหวัดมาให้เลือกค่ะ เลือกกรุงเทพค่ะ รหัสไปรษณีย์ 10250 รายละเอียดของพนักงานในส่วนของที่อยู่เสร็จแล้วนะคะ ไปที่เพจที่ 3 ที่เป็นรายละเอียดของหน่วยงานที่สังกัดแล้วก็เงินเดือนค่ะ ประเภทของพนักงานจะเป็นตัว M คือพนักงานรายเดือนอยู่แล้วถูกต้องนะคะ มาที่วันเริ่มทำงานค่ะ เริ่มทำงานตั้งแต่ 01012557 นะคะ คนนี้ทำงานมานานแล้วค่ะ ลงมาที่เงินเดือนค่าแรงค่ะ พนักงานคนนี้เงินเดือน 50,000 บาทนะคะ และการจ่ายเงินเดือนค่ะ โปรแกรมจะขึ้นว่าโอนเข้าบัญชีธนาคารหมายเลข 3 ไม่ต้องแก้ไขนะคะ แต่ที่เราต้องใส่คือ พนักงานคนนี้มีบัญชีเงินฝากกับธนาคารอะไร ซึ่งเราจะบังคับให้เป็นบัญชีเดียวกันกับของบริษัทนะคะ คือบัญชีของธนาคารธนชาตค่ะ ลงมาที่ธนาคารธนชาตนะคะ รหัสเป็น T-Bank TBAN ค่ะ สาขานะคะ สาขาเดียวกับที่บริษัทอยู่นะคะ เลขที่บัญชีเงินฝาก 250-2-00001-1 ค่ะ ต่อไปเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับกองทุนและเงินสมทบประกันสังคมนะคะ มาคลิกที่เพจที่ 4 ค่ะ เราจะต้องใส่เลขที่บัตรประชาชนนะคะ คนที่ 1 เลขบัตรเป็น 1234567890123 เมื่อใส่แล้วโปรแกรมจะเอาไปใส่ไว้ที่ช่องเลขประจำตัวผู้เสียภาษีให้ด้วยนะคะ สำหรับรายละเอียดที่หน้านี้ก็จะคีย์เพียงแค่นี้ค่ะ ส่วนอื่นๆเราไม่ต้องใส่นะคะ ไปดูหน้าที่ 5 ค่ะว่ามีอะไร หน้า 5 ก็คือรายละเอียดการลดหย่อนภาษีนะคะ ซึ่งสำหรับพนักงานทั้งหมดไม่มีรายละเอียดค่าลดหย่อนอะไรที่พิเศษค่ะ ไปที่หน้า 6 ค่ะ จะเป็นประสบการณ์และก็การศึกษานะคะ แต่เนื่องจากเป็นพนักงานที่ทำมานานแล้ว ตรงนี้เราเคยบันทึกไว้แล้วนะคะ รายละเอียดของพนักงานคนที่ 1 ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ นางสาวสุขใจเก่งมาก จากนั้นให้กด F10 บันทึกค่ะ เราจะคีย์รายละเอียดของพนักงานคนที่ 2 เลยนะคะ รหัสพนักงาน 02 คำนำหน้าก็คือนาย ชื่อสกุลคือดีจริง แน่นอนค่ะ ชื่อเล่นไม่ต้องนะคะ ข้ามมาที่หน้า 2 ค่ะ ที่อยู่ อยู่ที่เขต สะพานสูงค่ะ กรุงเทพนะคะ รหัส BK รหัสไปรษณีย์ 10240 ค่ะ ไปที่หน้า 3 ค่ะ หน่วยงานสังกัดเงินเดือน เราก็จะใส่ว่าสังกัดแผนก ขายนะคะ เริ่มทำงาน 01 02 2558 ค่ะ ก็คือเพิ่งมาทำงานเดือนนี้นะคะ เงินเดือนที่ได้รับ 15,000 บาทค่ะ ธนาคารที่เอาเงินเข้าบัญชีนะคะ ก็คือ T-Bank ธนชาติ สาขารามค่ะ เลขที่บัญชีเงินฝาก 250-2 00002-2 ค่ะ มาที่หน้า 4 กองทุนนะคะ เราจะใส่รายละเอียดของบัตรประชาชนคือ 2345678901234 ค่ะ มาที่หน้าประสบการณ์การและการศึกษาหน้าที่ 6 เลยนะคะ นายดีจริงเคยทำงานที่บริษัท smartbiz ค่ะ เราจะเพิ่มรายละเอียดนะคะของบริษัทที่เขาเคยทำงาน กด F8 เพิ่มรายละเอียดค่ะ ก็จะมีให้เลือกว่ากรอกประสบการณ์ทำงานหรือรายละเอียดครอบครัวนะคะ เราจะเลือกประสบการณ์ทำงานค่ะ บริษัทที่เคยทำชื่อบริษัท smartbiz นะคะ ตรงนี้ต้องใส่ค่ะ เพื่อไปใช้ในการออกรายงานเพื่อนำส่งประกันสังคมนะคะ ว่าเคยทำงานที่บริษัทไหนก่อนจะมาทำงานที่บริษัทปัจจุบัน อันนี้เราก็ใส่รายละเอียดเข้าไปเองนะคะ เคยทำงานที่บริษัทเดิมตั้งแต่เดือนหนึ่ง อันนี้เป็นรายละเอียดที่อยู่ในใบสมัครของพนักงานนะคะ เขาเคยทำอยู่ 1 ปี เงินเดือน 13,000 ค่ะ รายละเอียดก็เป็นอันเสร็จก็กด F10 บันทึกค่ะสำหรับพนักงานคนที่ 2 ก็ครบแล้วนะคะ ก็กด F10 บันทึกอีกครั้งนึงค่ะ พนักงานคนที่ 3 ค่ะ 03 นะคะ นางสาว งามจริง ดีพร้อม รายละเอียดหน้าที่ 1 นะคะ ก็ใส่แค่เพศนะคะ ไปที่หน้า 2 ที่อยู่ค่ะ ที่อยู่เราจะใส่รายละเอียดสั้นๆนะคะ ใส่เขตของนางสาวงามจริง ก็คือนางเขตราชเทวีค่ะ จังหวัดก็ BK นะคะ กรุงเทพ รหัสไปรษณีย์ 10400 ต่อไปค่ะ หน้าที่ 3 เกี่ยวกับเงินเดือนนะคะ เราก็จะบอกด้วยว่าอยู่แผนกบัญชีค่ะ แล้วก็เริ่มทำงานก็เพิ่งมาเริ่มทำงานเหมือนกัน 01022558 นะคะ เงินเดือน 15,000 บาท ธนาคารที่เอาเงินเข้าบัญชีก็คือ T-Bank สาขาราม เลขที่บัญชี 250-2-00003-3 รหัสบัญชีตกไป1หลักนะคะ แล้วก็ไปที่หน้า 4 ค่ะ ใส่รายละเอียดบัตรประชาชนก็คือ 3456789012345 ลงมานะคะ รายละเอียดครบแล้วไปที่ พนักงานคนนี้ทำงานที่นี่เป็นครั้งแรก เพราะฉะนั้นจะยังไม่มีประสบการณ์ทำงานนะคะ รายละเอียดของนางสาวงามจริงดีพร้อมพนักงานคนที่ 3 ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ กด F10 บันทึก ตอนนี้เราไม่บันทึกต่อนะคะ ก็กด Escape ออกอีกครั้งหนึ่งค่ะ กลับมาที่รายละเอียดของพนักงาน ก็จะพบว่ามีพนักงานครบแล้วทั้ง 3 คนนะคะ คนที่ 1 นางสาวสุขใจเก่งมาก คนที่ 2 นายดีจริงแน่นอน และคนที่ 3 นางสาวงามจริงดีพร้อม เป็นอันเสร็จขั้นตอนการบันทึกรายละเอียดพนักงานค่ะ